โอ้ยมาเอาบัวจนได้เออบ่ต้องไปเลิกเด้อ
บ่เลิกหรอกยัง
เอา เอา เที่ยงไหน
นี่ล่ะ
เที่ยงเอิกพุ่นน่ะ เต้ป้าเท่าสามสี่สายนั่นก็พอแล้วนั่น เอากลับมามาเอาอยู่พี่บ้านนี่ เอาบัวเอาบัว แกนั่นเด้ แกนั่นเลิกว่านั่น ติ บัวอยู่สานี่ล่ะค่ะ เออเอา เออเอาถอนยากบ่ สายบัววุ้ยงามคัก สายบัวอยู่ในสระ อยู่ในสระ หาอยู่หากิน บ้านนี้ไปหาปลาบ้านได้บัวแล้วเนาะหาปลา หาปลาใสเนาะจังสิหาง่ายได้เนาะบ้านนี้ หาในร้านค้า <laughs> หาในร้านค้าพ่อใหญ่ว่าเอาเลยเลย ผัวก็เป็นฝรั่งพี่น้องฝรั่ง อืม <laughs> ฝรั่งดอง <laughs> อันหัวคืองอกแท้วะเตี้ยหัวงอกเพราะว่าหยางเล่าให้ไล่สีผมเล่า เอาหมดเลยจุ่มนี้เอาหมดเลยเอาหมดเลย เออจุ่มนี้เอาหมดเลย อืม จังสิล่ะค่ะชีวิตบ้านนอกบ้านนาก็อยู่จังสิล่ะ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาอยู่อย่างนี้แหละค่ะหากินไปในนำไห้นำหน้าไปสันเด บ้านนอกคลิปก็บ่ได้ตัดต่อบ่ได้หยัง แบบบ้านๆแบบดิบๆเลยค่ะ คลิปแบบดิบๆบ้านๆไม่ตัดต่อไม่ไม่ไม่ทำไม่เป็นเอาแบบนี้เลยว่าซ่าน
ตัดต่อไม่เป็น
อืม บ่เหงาไปถิ่มใส่สาเฮา สาไก่หน้าไก่
เอาเกือบมัน
เออแล่นไปนำขอกคอกนี่ละ วิ่งไปขอกคอกนี่แหละ อืม เอาแล้วสีใส่แล้วคือพอสีเทิงเทิงบ่นั่นพ่อใหญ่นั่น
แล้วแต่เอาสีตัวที่ของเฮง
เราได้ให้ปุ่นติเราไปสีปุ่นก้อนติเนาะ
พอแล้วสิคืนนี้
พอแล้ว ขึ้นมาขึ้นได้ว่าทางอ่ะ เอาแล้วพอแล้วเอาพอนี่ทำนี่เอาพอไปกินเดี๋ยวจักสาย แปดเก้า สิบพอแล้วเออ เอาพอได้กินกับพอแล้วไปเอาหลายกินบ่เบิด อึ๊บ เบิ่งนะพี่น้องสายบัวงามค่ะเฮ้ย น้ำเลิกเลยเด้นี่ น้ำลึกน้ำลึกปื๊ดเนี่ย ดูสายบัวสายบัวซะก่อน ยาวค่ะ สองเมตรพุ่นตัวนี่ เนาะ
ยันยังอีหยังนี่วะ
ฮะ
ยัน
พื้นติ
เออ
เศร้าลมแล้วติ
เออเข้าลมแล้วมั้ง
เอาปีนั่นคือลมแต่มาอันสาป่าคือลมคักแต่บัดปีนี้คือแนนบัดนี้
แม่นมันสนิท
ฮะ ติ โอ้ชีวิตบ้านไร่บ้านนาค่ะพี่น้องมึงนี่ หาอยู่หากินนำสาไปสันเด้อ มีป่าบ่มีสาบ่มีป่ามีแต่บัวว่าซาน
อืม
สามีแต่บัว
ปลาก็แม่นเนาะ
มีป่ากับไข่แน่เนาะ
พยายามไป แกงใส่บัวเนี่ยวะ
แม่น
ตัวนี้พ้นเดี๋ยวว่าใส่รอบไว้เนาะ
บ่มีหม่องใส่ ขึ้นได้ไปบัด
อีคืนนี้
ขึ้นพุ่นบ่ขึ้นนี่บ่
มองมัน ตื้นนี่
โอ้ขึ้นไปพุ่นขึ้นไปหาพุ่นขึ้นไปหาหม่องพุ่นไหม
เออ
คล้องพุ่นไหม เดี๋ยวสิถือรองเท้าไปให้ไปขึ้นไป ไม่ ค่าหยังละบาน
ถ้าไม่
ไม่บ่ เอามามาทางผีก็ขึ้นนี่นี่ได้บ่นี่
ขึ้นนี่ก็
เออ จับกกไม้อ่ะ เดี๋ยวอย่าไปจับกอหญ้า <laughs> กอหญ้าสิพาขีดลง
มัก
บรรยากาศ มันขวางทางตาแหล่บ่น่ะ